เดี๋ยวคลิปนี้พาทุกคนมา ดูพื้นที่ครับผมในเขตบุรีรัมย์นะ ที่ผมยืนอยู่นี่เป็น อำเภอกระสังนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับผมใครที่อยากจะได้พื้นที่ ที่สวยๆนะครับผมติดถนนซีเลนนะครับ สามารถเดินทาง เข้าเมืองได้สบายนะครับไม่ว่าจะไป ประโคนชัยพระพลาชัยหรือว่าจะไปบุรีรัมย์นี่ก็ สะดวกสบายมากนะพื้นที่ตรงนี้นะครับผม พื้นที่ตรงนี้นะครับผมก็ตามโฉนดก็ อยู่ประมาณสี่ไร่หกสิบสามตารางวานะครับ พื้นที่สวยแล้วก็ ถมดินเรียบร้อยนะครับผมถมดินเรียบร้อยแล้วนะครับเหมาะสำหรับการ มา ขยายธุรกิจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นร้านวัสดุก่อสร้าง ปลูกสิ่งปลูกสร้าง จะลงทุนทำธุรกิจอะไรนี่ก็สามารถ มาลงทุนได้ครับผมว่าเส้นทางตรงนี้เจริญมากนะครับผมนะก็อยากจะฝากทุกคนท่านใดที่ สนใจนะครับผมพี่น้อง ชาว ชาวไทยนะอยู่กรุงเทพอยากจะมาทำธุรกิจนะครับ หาพื้นที่สักที่หนึ่งนะผม ราคาไม่สูงเท่าไหร่แต่ก็พอ เอามา เป็นที่อยู่อาศัยได้ผมยังไงก็อยากจะฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับผมอยู่ที่อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับสี่ไร่หกสิบสามตารางวาครับผมถ้าใดสนใจก็มาพูดคุยต่อรองก็ได้นะครับผมนะส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวเรามา คุยกันนะครับ นะรับรอง พื้นที่สวยนะครับผมทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับผมมีถนนติดทั้งถนนเข้าหมู่บ้านนะครับผมนี่ฮะ ถนนติดหมู่บ้านนะ ฝั่งนี้นะครับผมนะ นี่ ติดถนนหมู่บ้านนะครับผมแล้วก็ติดถนนใหญ่สี่เลนนะครับผมสามารถเดินทางสะดวกสบายนะครับผมก็ อยากจะฝากทุกท่านนะครับที่ สนใจนะครับผมมาดูได้นะครับแล้วราคาก็โทรมาคุยกันนะครับผมครับก็ฝาก พี่น้องทุกท่านนะที่ เห็นคลิปนี้แล้วนะครับผมนะ ลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ